มาติดตามกันต่อกับกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไทยที่สนใจกีฬาในทางด้านของทางน้ำนั่นก็คือการพายเรือค่ะที่จะจัดขึ้นที่ชายหาดบางแสนนะคะคุณผู้ชมกับงาน Kayakka Challenge 2022 ที่จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 24-25 ธันวาคมนี้เรียกได้ว่าเป็นการชิงของรางวัลมากมายเลยทีเดียวนะคะกิจกรรมนี้ค่ะคุณผู้ชม Kayakka Challenge 2022 ที่จะจัดขึ้น อย่างที่บอกไปคือจะจัดขึ้นบริเวณชายหาดบางแสนครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะมีการจัดงานร่วมกันกับทางเทศบาลเมืองแสนสุขหน่วยงานการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีแล้วก็ภาคเอกชน การจัดงานครั้งนี้ครั้งที่ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากผู้ที่สนใจเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการแข่งขันแล้วยังเน้นไปในเรื่องของความประทับใจในการพายเรือค่ะแล้วก็รวมไปถึงความสวยงามของทะเลบางแสนในช่วงธันวาคม แล้วก็ยังมีภาพความประทับใจในการมองพื้นที่ชายหาดบางแสนจากมุมมองใหม่ๆ ใครที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้จนถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะคะโดยติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Kayakka Club Kayakka Thailand นะคะคุณผู้ชมสามารถไปติดตามกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมวันที่ 24-25 ธันวาคมนี้ครับเป็นกิจกรรมครับที่เราจัด challenge นะครับชื่อว่างาน Kayakka Challenge 2022 ครับซึ่งเราครับจะจัดร่วมกับทางเทศบาลแสนสุขนะครับแล้วก็ มีทางททท.ครับการท่องเที่ยวครับจังหวัดนะครับในการร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆที่บางแสนครับในการทำกิจกรรม outdoor ทางน้ำครับคือจะมี 3 ประเภทนะครับก็คือ 1 จะมีในส่วนของ paddle board หรือ SUP board นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคายัก sit in นะครับแล้วก็มีในส่วนของ surf ski ครับผมอันนี้เป็นครั้งที่ 3 ครับก่อนหน้านี้เราจัดมา 2 ครั้งแล้วครับอย่างแรกเลยครับก็คือร่วมมาสนุกกันมากกว่าครับไม่ได้ challenge แข่งขันกันขนาดนั้นครับให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ มาเห็นในมุมมองของบางแสนในมุมมองใหม่ๆครับในช่วงของหน้า high ของบางแสนครับช่วงเดือนนี้ครับช่วงหน้าหนาวน้ำจะใสแล้วก็นิ่งครับได้เห็นว่าเวลาที่เราอยู่กลางทะเลแล้วมองเข้าหาชายหาดนะครับมองหาฝั่งอ่ะมันมีความสวยมากขนาดไหนครับ ครั้งที่ผ่านมาครั้งแรกนะครับก็มีคนเข้าร่วมนะครับแต่เราจัดประเภทเดียวครั้งแรกก็คือ23 ลำก็คือผลตอบรับดีมากเป็นกีฬาประเภทเซิร์ฟสกีนะครั้งแรกพอปีที่2นะครับเราจัด 3 ประเภทเลยครับ ผลตอบรับดีมากเลยครับแบบว่าคนเข้าร่วม100 กว่าลำ ซึ่งถือว่าใหญ่แทบจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในไทยอะครับ ก็เลยมีครั้งที่ 3 เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ เรียนเชิญนะครับวันที่ 24-25 ธันวาคมนี้ครับพวกเรามาร่วมสนุกกันครับมาเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับใน ทะเลบางแสนนะครับจะได้เห็นว่าน้ำทะเลนิ่งๆใสๆเป็นยังไงอะครับเรียนเชิญครับเพราะว่าตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่ครับ ยังไงเรามาร่วมสนุกกันครับของแจกรางวัลมีมากมายเลยครับทั้งห้องพักโรงแรม ในบางแสนแล้วก็ของที่สำคัญรางวัลใหญ่ของเราปีนี้ครับเป็น SUP board นะครับได้รับการสนับสนุนจาก ดีแคทลอนนะครับแล้วก็เรือคายักของ คายักซีโฟครับมาร่วมสนุกกันครับ